ปกิณณกธรรม ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก สนทนาธรรมที่บริษัทเดลิกู๊ดส์จำกัด ถนนสุขสวัสดิ์ เขตราษฎร์บูรณะ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสพวกนี้เป็นวิบากหมดเพราะฉะนั้นถ้ากุศลจิตของใครเกิดแม้ว่าดับก็สืบต่ออยู่ในจิตขณะต่อไปเมื่อถึงเวลาที่จะเป็นวิบากจิตเกิดก็เกิดเพราะกรรมคือเหตุที่ได้กระทำสืบต่อมานั่นเอง
ก็แสดงว่าเขาก็ไม่ได้รับใช่ไหมคะเพราะว่าเขา
หมายความว่าถ้ารู้แล้วอนุโมทนาเมื่อไหร่เป็นกุศลของเขาเองเมื่อนั้นเมื่อกุศลจิตซึ่งเป็นเหตุเกิดก็เป็นปัจจัยให้กุศลวิบากของคนนั้นเกิดทีหลังไม่ใช่ของเราไปยกให้ใคร
<coughs> จุติแล้วก็
ยกให้กันไม่ได้เลย
ระหว่างในเจ็ดวันอย่างนั้นเขาจะรู้ได้ไหม
แล้วแต่เขาจะเกิดเป็นเทวดาปุ๊บเลยก็ได้ไม่ต้องไปคอยเจ็ดวัน
อาจารย์ฮะ อาจารย์ครับสมมติ เราทำกุศลอยู่ใช่ไหมอุทิศส่วนกุศลถ้า
ค่ะ
บรรพบุรุษของเรา รู้เมื่อไหร่เราก็เป็นเหตุให้กุศลเขาเกิดใช่ไหมฮะ
หมายความว่าจิตของเขาเป็นกุศลนะคะเกิดขึ้นถ้าเขาไม่พอใจ ก็ไม่ใช่กุศลถ้าไม่ยังไม่พูดถึงคนที่ตายนะแม้คนเป็น
ฮะ คนเป็นก็ได้
เวลาที่เราเห็นใครทำความดีเนี่ยค่ะกุศลจิตเราเกิดหรือเปล่า
ฮะ
ถ้ากุศลจิตเราไม่เกิดมันก็ช่วยไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเอากุศลของเขามาทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาที่ใครทำกุศลเนี่ยเรารู้แม้เขาไม่ต้องมาอุทิศเจาะจงให้เราแต่จิตของเราเนี่ยก็เกิดอนุโมทนาในความดีที่เขาทำ ขณะนั้นที่อนุโมทนาเนี่ยค่ะเป็นกุศลจิตของเราเองไม่ใช่ไปรับมาจากใคร เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ารู้นะคะแล้วก็กุศลจิตจะเกิดหรือไม่เกิด
ถ้าผู้ตายไม่รู้ก็ไม่เกิด
ถ้ารู้และไม่อนุโมทนาก็เป็นก็ไม่ใช่กุศลเพราะฉะนั้นจะไปรับกุศลวิบากของคนอื่นมาไม่ได้ที่พูดอย่างนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีความเป็นเราเป็นบุคคลแต่ถ้าย่อลงไปนะคะ
ก็ไม่เกิด
เป็นจิตทีละหนึ่งขณะ เอารูปออกหมด ที่เราเรียกว่าคนเกิดเพราะมีรูปร่างลักษณะอย่างนี้ถ้าบอกว่าแมวเกิดก็ต้องเป็นจิตกับรูปเกิดแต่รูปร่างเป็นแมวเราก็เรียกว่าแมวเกิดแต่ความจริงถ้าเอารูปออกนะคะรูปคนรูปแมวออกหมดจิตเกิด แล้วก็ถ้าพิจารณาถึงเฉพาะชั่วขณะหนึ่งซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีจิตหนึ่งขณะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งขณะเนี่ยค่ะ ต้องเป็นชาติหนึ่งชาติใดในสี่ชาติชาติคือชาติหมายความถึงการเกิดขึ้นนะคะเมื่อจิตเกิดขึ้น ต้องเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลซึ่งเป็นเหตุหรือเป็นวิบากซึ่งเป็นผลหรือเป็นกิริยาซึ่งไม่ใช่กุศลและไม่ใช่วิบาก เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจสภาพจิตที่มีอยู่จริงๆเพื่อเราที่จะเข้าใจปัญหาทั้งหมดที่ถามเรื่องการอุทิศส่วนกุศลเรื่องทำบุญเจ็ดวันเรื่องอะไรเนี่ยนะคะเอาโลกออกหมดเอาเรื่องออกหมดเหลือแต่สภาพจิต เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะพิจารณานะคะจิตขณะแรกที่เกิด ขณะแรกจริงๆเนี่ยนะคะโลกนี้ไม่ได้ปรากฏเลย ไม่สามารถจะรู้ว่าเป็นที่ไหน เป็นมนุษย์หรือเป็นสวรรค์หรือเป็นนรกหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ทั้งสิ้นเพราะว่าปฏิสนธิจิตเป็นผลของกรรม ยังไม่ได้ทำหน้าที่อื่นเลยนอกจากสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อน นี่เป็นเหตุที่เราจะต้องศึกษาธรรมะโดยละเอียดเพื่อเห็นความเป็นอนัตตานะคะว่าจิตเนี่ยมีกิจหน้าที่สิบสี่อย่าง แล้วแต่ว่าจิตที่เกิดขึ้นหนึ่งขณะเนี่ยทำกิจอะไรในสิบสี่กิจ อย่างปฏิสนธิกิจเนี่ยเป็นกิจหนึ่งเป็นกิจเดียวสำหรับชาติหนึ่งเช่นเดียวกับจุติกิจนะคะคือขณะสุดท้ายก็เป็นกิจหนึ่งในสิบสี่กิจก็เหลืออีกแค่สิบสองกิจซึ่งก็ไม่มากนะคะถ้าเราคิดอย่างนี้จริงๆเนี่ยเราพอจะมองเห็นปรมัตถธรรมไม่มีคน เป็นธาตุรู้ที่เกิดขึ้น ขณะนั้นมืดสนิทแค่ไหน ไม่มีแสงสว่างไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามีธาตุชนิดหนึ่งเกิดขึ้นแล้วเป็นธาตุรู้ เป็นสภาพรู้ซึ่งต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด แม้ว่าขณะนั้นนะคะเราจะไม่รู้ว่ารู้อะไรแต่จิตเกิดขึ้นต้องรู้ แม้แต่ขณะที่เป็นภวังคจิต ก็ยังมืดสนิทไม่มีอะไรปรากฏเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่มีตานะคะมีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายให้ทราบว่าเป็นรูปที่เล็กและละเอียดแสนที่จะบอบบางนะคะเพราะว่าในกลุ่มของรูปที่ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าเนี่ยมีอากาศธาตุแทรกขั้นละเอียดยิบ เพราะฉะนั้นกลุ่มของรูปจะเล็กสักแค่ไหนนะคะและในกลุ่มหนึ่งซึ่งมีจักขุปสาทะรวมอยู่ด้วย มากกว่าแปดรูปคือเป็นสิบรูปสำหรับรูปที่เกิดจากกรรมเนี่ยจะเล็กสักแค่ไหนแต่แม้กระนั้นก็เป็นปัจจัยให้กระทบกับสิ่งที่สามารถกระทบตาได้ ใน รูปทุกรูปที่เป็นมหาภูตรูปนะคะจะมีรูปหนึ่งนะคะซึ่งเป็นรูปที่สามารถกระทบกับจักขุปสาทะ ทำให้มีการมองเห็น สีสันวัณณะหรือรูปชนิดนั้นนะคะชั่วขณะที่เห็นแล้วดับคิดดูว่า มันเล็กน้อยสักแค่ไหนนะคะชั่วขณะจิตซึ่งไม่รู้อะไรเลยแล้วเกิดเห็นขึ้นแล้วก็ดับต่อจากนั้นคิดนึก เพราะฉะนั้นเราอยู่ในโลกของความคิดนึกเนี่ยมากมายมหาศาลเพราะว่าเพียงแค่ตาเห็นนิดนึงเสียงกระทบนิดนึง จมูกกระทบกลิ่นนิดนึง ลิ้นกระทบรสนิดหนึ่งกายกระทบสิ่งที่สัมผัสนิดหนึ่งแต่เรื่องราวของทุกสิ่งที่กระทบเนี่ยค่ะ มากเป็นคนเป็นวัตถุเป็นสิ่งต่างๆเป็นอุทิศส่วนกุศลเป็นอะไรแต่อะไรเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเรื่องราวออกหมดนะคะเป็นแต่ปรมัตถธรรมคือจิตที่เกิดขึ้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลหรือเป็นวิบากหรือเป็นกิริยาเราจะเห็นความจริงว่าวิบากจิตทั้งหมดเนี่ยเป็นผลของกุศลจิตหรืออกุศลจิตซึ่งเป็นเหตุ ถ้าเหตุเป็นอกุศลผลก็คืออกุศลวิบาก ไม่มีใครทำให้เลยแม้เราจะบอกว่าเขาถูกฆ่าตาย แต่ความจริงนะคะ เป็นความคิดว่าเขาถูกฆ่าตายแต่ความจริงแล้วก็คือว่ามีกรรมซึ่งเป็นเหตุทำให้มีการกระทบกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนแต่ว่า สามารถที่จะทำให้ วิบากจิตเกิดขึ้นนะคะแล้วก็รู้ความปวดเจ็บต่างๆได้นี่ก็เป็นเรื่องละเอียดปลีกย่อยซึ่งเป็นประโยชน์ของการศึกษาปรมัตถธรรมว่าเราต้องศึกษาเรื่องธรรมะจริงๆตัวจริงเรื่องที่ประกอบเป็นเจตสิกเป็นอะไรเนี่ยเพื่อให้เราเห็นว่าเป็นอนัตตาที่ไม่ใช่เราแต่ต้องรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏซึ่งเป็นนามธรรมและรูปธรรมก่อนอย่าไปหวังว่าเราจะไปรู้โลภะมูลจิตหรือโทสะมูลจิตหรือเอาชื่อใส่เข้าไปนะคะเพราะเราเรียกชื่อได้แต่ตัวจริงเราไม่รู้ อย่างเวลาที่เรากำลังรับประทานอาหารอร่อยเมื่อกี้นี้นะคะบางคนอาจจะนึกขึ้นมาได้ว่าโลภะเรียกชื่อแต่โลภะนั่นเกิดดับไปนานแล้ว แต่ก็ยังเรียกชื่อเขาตามต่อไปแล้วก็ไปนั่งเดาว่าบางคนก็เอ๊ะขณะนี้จะเป็นจิตประเภทไหนเรื่องเดาคือเรื่องไม่รู้จริงนะคะแต่สามารถจะรู้จริงเมื่อสติระลึกขณะที่สภาพนั้นปรากฏเริ่มจากการค่อยๆเข้าใจในลักษณะที่เป็นนามธรรมหรือรูปธรรมนี่คืออบรมปัญญาซึ่งเป็นวิปัสสนาภาวนาซึ่งไม่ต้องไปที่ไหนเพราะเหตุว่าขณะนี้มีสภาพธรรมะกำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะนะคะที่จะรู้ว่าเป็นธรรมะก็คือเข้าใจสิ่งที่กำลังมีซึ่งเป็นธรรมะด้วย
อาจารย์คะช่วยขยายความเรื่องมิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิแล้วยกตัวอย่างบางตัวอย่างให้เพื่อประกอบการที่เราจะได้รู้ว่าควรปฏิบัติกันอย่างไรอะฮะ
โดยศัพท์คงเข้าใจแล้วนะคะว่ามิจฉาแปลว่าผิดสัมมาแปลว่าถูกส่วนทิฏฐิแปลว่าความเห็นเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงทิฏฐิเนี่ยค่ะโดยทั่วไปแล้วเป็นคำกลางนะคะเพราะเหตุว่าจะเป็นสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นถูกถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิก็เป็นความเห็นผิดแต่ว่าแล้วแต่ว่าจะอยู่หมวดไหนถ้าพูดถึงอกุศลเจตสิกใช้คำว่าทิฏฐิคำเดียวแต่หมายความถึงมิจฉาทิฏฐิเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องละเอียดนะคะ
ถ้างั้นก็ขอความกรุณาอธิบายอีกเรื่องหนึ่งคือสัมมาสมาธิ และมิจฉาสมาธิที่พวกเราปฏิบัติกันก็เลยไม่ทราบว่ามันอันไหนเป็นอันไหนแล้ววันนี้
ค่ะความเห็นถูกเวลาเกิดขึ้นก็มีสมาธิเกิดร่วมด้วยและสมาธิที่เกิดกับความเห็นถูกก็เป็นสัมมาสมาธิ แต่ขณะใดที่เป็นเพียงความตั้งมั่นในอารมณ์แต่ไม่มีปัญญาไม่มีความเห็นถูกขณะนั้นก็เป็นความเห็นผิดเป็นมิจฉาสมาธิ คือไม่อยากจะพูดถึงเพียงชื่อนะคะแต่อยากจะให้เข้าใจธรรมะ
นี่
สภาพธรรมะที่มีจริงๆ
ในในในขณะนี้ก็ก็จะไม่ค่อยเข้าใจกันตรงที่ว่าเห็นถูกคือเห็นอะไรเรียกว่าเห็นถูกเห็นผิดคือเห็นอย่างไรเรียกว่าเห็นผิดนะคะ
ค่ะเห็นถูกคือขณะนี้เป็นสภาพธรรมะไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตน ถ้ามีความเห็นผิดนะคะก็ยึดถือสภาพธรรมะว่ามีจริงๆเป็นคนจริงๆเป็นเราจริงๆนั่นคือเห็นผิดทั้งๆที่เป็นเพียงสภาพธรรมะแต่ละอย่างเท่านั้นแต่ถ้ามีความเห็นถูกก็คือว่าเริ่มที่จะมีความเห็นถูกเป็นขั้นๆจะมีความเห็นถูกหมดความเป็นตัวตนทันทีเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมคะต้องอาศัยการฟังว่าสิ่งที่มีจริงๆเนี่ยเมื่อไม่ใช่เราแล้วเป็นอะไรเพราะว่าสิ่งนั้นมี เพราะฉะนั้นก็เป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรมอย่างหนึ่งอย่างใดถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็เป็นความเห็นถูกทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าจะเห็นถูก ตรงกับคำที่พูดในตอนต้นว่าไม่มีอะไรนอกจากนามธรรมและรูปธรรมนั่นก็เป็นความเห็นถูกที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากการที่สติระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏจนกระทั่งเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะนั้นได้
ถ้าถ้าถ้างั้นในขณะที่ยังไม่ทราบเรื่องเห็นถูกเห็นผิดในการปฏิบัติทุกวันที่พวกเราคุยคุยกันทำทำกันอยู่เนี่ยมันก็คงจะต้องอบรมกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นเองอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีปัญญาในขั้นต้นจะเอาอะไรไปเจริญขึ้นในเมื่อไม่มีเลยแต่ต้องมีก่อนจากนิดหน่อยทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าจะเพิ่มขึ้น
อาจารย์ครับผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ มีโอกาสที่จะเป็นมิจฉาสมาธิได้ไหมครับ
ระดับไหนคะความเห็นถูก
ระดับต้นก็ตามแต่ยังยังไม่ถึงพระอริยบุคคลแล้ว
ค่ะขณะนี้นะคะ มีผู้ที่ศึกษาพระอภิธรรม แม้ว่าจะเป็นจำนวนน้อยไม่มากเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ศึกษานะคะแต่ในบรรดาผู้ที่ศึกษานะคะศึกษาแบบเข้าใจธรรมะหรือว่าเพียงจำเพราะเหตุว่าทุกคนที่จะศึกษาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยนะคะก็จะมีความสนใจในเรื่องราวของสิ่งนั้นอย่างศึกษาเรื่องจิตเนี่ยก็บอกว่าจิตเป็นอนัตตาแล้วก็เป็นปรมัตถธรรมมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยแต่ว่าถ้าไม่เข้าใจในความหมายของธรรมะว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริงในขณะนี้นะคะแม้จิตขณะนี้ก็มีจิตแล้วก็จิตก็เป็นนามธาตุหรือเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้แล้วทำอย่างอื่น ขณะนั้นก็คือว่าไม่ได้เข้าใจจริงๆในสิ่งที่พูดใช่ไหมคะแม้แต่นามธาตุหรืออนัตตาซึ่งกำลังมีในขณะนี้และปัญญาต้องรู้สิ่งที่กำลังมีในขณะนี้จึงเป็นปัญญาเมื่อเพียงแต่ศึกษาโดยจำหรือว่าโดย รู้เรื่องราวแต่ว่าไม่เข้าใจสภาพธรรมะก็ทำให้ปฏิบัติผิดได้
เพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นที่สงสัยเลยว่า ถึงแม้คนที่เรียนพระอภิธรรมจบชั้นสูงสุดก็ตาม ก็มีโอกาสที่จะเป็นมิจฉาสมาธิได้นะฮะแล้วก็บุคคลที่ เรียน ไม่ไม่สูงเท่าไหร่คือไม่ได้เรียนเอาประกาศนียบัตรนะไม่ได้เรียนเพื่อสอบแต่เข้าใจสภาพตามตามความเป็นจริงแล้วโอกาสที่จะเป็นสัมมาก็มีมากคือไม่ได้ไม่ต้องเอาระดับ ความรู้ มาเป็นการตัดสินใจนะ
เพราะว่าการฟังธรรมะเนี่ยนะคะเพื่อเข้าใจอย่างที่เราได้กล่าวถึงในตอนต้นไม่ใช่เพื่อเหตุอื่นเลยนะคะดิฉันไม่ได้สอบพระอภิธรรมเลย เพราะว่าการศึกษาธรรมะเพื่อเข้าใจธรรมะประการเดียวไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น
ถ้าไม่มีเรา แล้วคืออะไร ผมก็กำลังจะต้องเก็บคำถามนี้ไปค้นคว้า ถ้าไม่มีเราแม้กระทั่งเสียงรูปอาจารย์ที่พบอย่างเงี้ยสภาวะธรรมนี้
ค่ะ ค่ะ
อยากจะได้ที่ลึกซึ้งกว่านั้น
นั่นสิคะเมื่อไม่มีเราและสิ่งที่มีเป็นอะไรก็คือจิตเจตสิกรูปนี่ก็เรื่องตำราบอกนี่ก็แสดงเห็นว่าต้องเป็นปัญญาอีกระดับ
ผมก็ตั้งคำถามเพื่อค้นไปอีกไม่มีจิตเจตสิกรูปคืออะไร
ขณะนี้มีจิตหรือเปล่า
มีครับ
มีเจตสิกหรือเปล่า
มีหมดเลยรูปร่างหน้าตาเงี้ยเพียงแต่
มีรูปและพูดถึงเมื่อกี้นี้ว่าไง ก็ไม่พ้นจากจิตเจตสิกรูป
นี่ทำให้ผม
ทุกวันนี้ของเราเข้าใจกันว่าคือภาวนาตามหนังสือก็บอกว่าทำให้เจริญขึ้น
ค่ะ
พวกเราก็คิดว่าการเจริญขึ้นนั้นจะต้องไปนั่งสมาธิ
อันนั้นไม่ถูกต้องค่ะ
ฮะ มีนิวรธรรมมั่งอะไรมั่งตามที่สำนักต่างๆเขาสอนไว้ก็คิดว่าตรงนั้นนั้นเหลือบุญ เออเราก็ข่มความฟุ้งซ่านต่างๆโอเคโอเคทำได้ห้าวันสิบวันนะทำได้หมดนะคะแต่ว่า วันนี้อยากจะทราบว่ามันเป็นอะไรอะค่ะ
ค่ะเพราะถ้าเราใช้คำว่าวิปัสสนาภาวนาเนี่ยแปลว่าเห็นแจ้ง เห็นนี่คือความรู้ค่ะไม่ใช่ไปเห็นแบบเราอยากดูใช่ไหมคะและพยายามจะไปดูให้เห็นอันนั้นไม่ใช่ค่ะแต่หมายความว่าเห็นที่นี่คือปัญญาเจตสิกที่อบรมเจริญจนกระทั่งเห็นธรรมะโดยธรรมะนั้นกำลังเผชิญหน้าให้เห็นความจริง อย่างเวลานี้ถ้าเราจะพูดเรื่องนามธรรมเนี่ยนะคะเราก็เข้าใจเผินๆ กำลังระลึกลักษณะที่เป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้จะมีลักษณะของเจตสิกอื่นๆร่วมด้วยได้ไหม ไม่ได้ นี่แสดงเห็นว่ากว่าปัญญาของเราเนี่ยนะคะจะเข้าใจคำว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานไม่ใช่เอาชื่อมาอ่านแล้วก็มานั่งเรียงหัวข้อแต่จะต้องเป็นการรู้ถึงแม้ในขั้นต้นลักษณะของจิตซึ่งต่างกับเจตสิก เพื่อที่จะได้ระลึกถูกนะคะว่าขณะนั้นเป็นสภาพธรรมะแต่ก่อนอื่นเนี่ยค่ะจะต้องรู้ลักษณะที่ต่างกันเป็นนามธรรมกับเป็นรูปธรรมก่อนไม่ใช่ว่าด้วยความอยากที่เราจะไปดูไปรู้ไปเห็นการเกิดดับหรืออะไร เพราะฉะนั้นเรื่องของภาวนาซึ่งเป็นการอบรมวิปัสสนาซึ่งเป็นการเห็นแจ้งด้วยปัญญาที่อบรมเจริญขึ้นเราก็รู้ว่าต้องมาจากการฟัง ถ้ามีการฟังเข้าใจจริงๆแล้วค่อยๆเข้าใจขึ้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นสังขารขันธ์ให้มีการระลึกลักษณะที่เป็นสภาพธรรมะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เพียงแต่ฟังเรื่องราว ธรรมะทุกอย่างจะเกิดได้ต้องมีเหตุปัจจัย อย่างจิตได้ยินนะคะ ถ้าไม่มีหูโสตประสาทะไม่มีเสียงกระทบจิตได้ยินก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการฟังเรื่องสภาพธรรมะจนกระทั่งมีความเข้าใจจริงๆในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมสัมมาสติจะเกิดได้ไหม จะระลึกลักษณะของสภาพธรรมะตรงลักษณะของสภาพธรรมะไหมก็ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องการไปทำอะไรขึ้นมาเลยนะคะนอกจากเข้าใจจริงๆว่าลักษณะของปัญญาคือความรู้ในสิ่งที่กำลังปรากฏจนกว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นปกติ
ผม อยากจะ ให้อาจารย์ แนะนำว่า เราจะทำอย่างไร
เดี๋ยวก่อนนะคะถ้าจะขอคำแนะนำคือว่าไม่ต้องคิดเรื่องปฏิบัติเลย แต่ให้เข้าใจสภาพธรรมะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รู้ว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นเป็นธรรมะต่างหากที่ปฏิบัติ ถ้าปัญญายังไม่เกิดตัวเราปฏิบัติหน้าที่ของปัญญาไม่ได้จนกว่าเมื่อไหร่ปัญญาเกิดนะคะเมื่อนั้นปัญญาก็ปฏิบัติหน้าที่ของปัญญาไม่ใช่เราสติก็ปฏิบัติหน้าที่ของสติมรรคมีองค์แปดก็ปฏิบัติหน้าที่ของมรรคนั้นๆ
อาจารย์หนูขอถามว่าอาจารย์บอกให้ฟังแต่ว่าข้างนอกมีเยอะมากเลยเราไม่รู้ว่าต้องฟังคนไหนบ้าง
ไม่ใช่คนค่ะฟังธรรมะคือเรื่องสิ่งที่มีจริงๆให้เราเข้าใจขึ้น ไม่ต้องเลือกคนฟังธรรมะให้เข้าใจขึ้นค่ะ ฟังใครที่ทำให้เราเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจเราก็ฟังต่อไปค่ะเป็นเหตุเป็นผลที่สมบูรณ์
แล้วเราจะรู้แล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่า คนนี้พูดจริงหรือไม่
ค่ะก็มีสภาพธรรมะให้พิสูจน์ไงคะอย่างพูดเรื่องเห็นมีเห็นไหมพูดเรื่องได้ยินมีได้ยินไหมพูดเรื่องโกรธมีโกรธไหมพูดเรื่องปรมัตถธรรมก็มีจริงๆ
ถ้าเราไม่มีกิเลสโลกนั้นจะเกิดกับเราไหมทั้งโลภะโทสะโมหะ
คือทุกคนเนี่ยคิดถึงโลกใบใหญ่กว้างนะคะลืมโลกใบเล็กเล็กมากคือจิตหนึ่งขณะ ถ้าไม่มีจิตหนึ่งขณะนี้โลกใหญ่นี้จะปรากฏไหมหรือโลกกว้างกว่านี้อีกจักรวาลเนี่ยจะปรากฏไหมและเราก็มัวไปคิดถึงโลกใหญ่โลกกว้างลืมโลกใบเล็ก คือจิตหนึ่งขณะหนึ่งขณะไปยุ่งเกี่ยวด้วยความคิดนึกอย่าลืมนะคะเพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายและคิด ทั้งหมดเนี่ย คิดทั้งนั้นเลยสิ่งที่เห็นดับแล้วเสียงที่ได้ยินดับแล้วทุกอย่างที่กระทบสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายดับแล้วแต่ใจไม่ยอมทิ้งค่ะยังคิดและยังทรงจำว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นโลกนี้โลกใหญ่โลกจักรวาลแต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วถ้าโลกคือจิตไม่เกิด โรคไหนๆก็ไม่มีทั้งสิ้น
คือวางได้ก็อีตอนนี้ใช่ไหมครับ
ยังไม่วางค่ะไม่วางเลยรู้ค่อยๆรู้ดีกว่า ค่อยๆรู้ดีกว่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยมุ่งไปถึงจุดสุดยอดคือไม่มีกิเลส ลดกิเลสเบาบางกิเลสดูเหมือนรังเกียจกิเลสเหลือเกินนะคะแต่วันไหนอาหารไม่อร่อย นะคะ
ผมผมก็ตั้งคำถามนะว่าในสังคมมันต้องการหาคนดีแต่ตัวเองเวลาไปกระทบผู้อื่นเนี่ยไม่ได้ถามตัวเองนะดีหรือเลว
เพราะฉะนั้นเราไม่คิดถึงโลกอื่นไงคะเราย่อมาที่โลกใบนี้ค่ะโลกใบนี้จะสุขหรือจะทุกข์อยู่ที่โลกใบนี้โลกใบอื่นไม่เกี่ยวเลยเราจะบอกว่าเขาทำให้เราทุกข์เนี่ยผิด
ก็เดี๋ยวมา ครับ
ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้ถ้าจิตของเราไม่มีกิเลส เพราะฉะนั้นไม่มีใครอื่นใดทั้งสิ้นนอกจากความคิดนึกนะคะให้คิดถึงโลกที่มืดมิดสนิทแต่มีธาตุรู้ซึ่งเดี๋ยวก็รู้ทางตาแวบเดียวทางหูแวบเดียวนอกจากนั้นโลกนี้คิดเอาหมด คิดเป็นสมมุติสัจจะทั้งหมด
คือแวบรู้เนี่ยเพื่อเพื่อวางแต่ของผมแวบรู้เนี่ยมันมีตัวตัวโลภะเข้ามามีโทสะเข้ามา
ค่ะเพราะฉะนั้นจิตใบนี้จิตโลกนี้ใบนี้ถ้าเราจะเอาแว่นขยายส่องละเป็นไงฮะมันน่าดูหรือว่ามันสะอาดก็น่าสิฮะเพราะฉะนั้นมีหน้าที่ที่จะกระทำกับโลกนี้โลกเดียว
โอ้หนอนเยอะแยะเลยฮะ
ให้รู้ว่าเรากำลังคิดถึงว่าคนโน้นไม่ดีเรากำลังเจอคนที่ไม่ดีเมื่อไหร่เราจะเจอคนดีนี่คือความคิดของโลกนี้
ปัด ซึ่งไม่ถูกต้อง
ขณะนั้นเป็นอกุศลจิต
ครับ
สำคัญที่สุดคือพระผู้มีพระภาคทรงแสดงให้เราเห็นความจริงของจิต จิตเป็นกุศลเป็นกุศลจิตเป็นอกุศลเป็นอกุศลพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ค่ะถ้าไม่รู้แล้วละไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเรื่องละอย่าเพิ่งไปปฏิบัติอย่าเพิ่งไปทำอะไรทั้งหมด
ทำความเข้าใจ
ค่อยๆรู้ขึ้นค่อยๆเข้าใจขึ้นและปัญญาก็จะเจริญขึ้น
อาจารย์ครับ ส่วนใหญ่นี่ เราเป็นยังเป็นมนุษย์ปุถุชนส่วนใหญ่เรา จะไปเอาเรื่องข้างนอกเรื่องของคนอื่นที่อาจารย์อธิบายว่าเราเอาเฉพาะจิตดวงเล็กๆเราเนี่ยแต่มันหนึ่งขณะ จะเป็นอย่างนี้ใช่หรือไม่อย่างไรเพราะเราไปยุ่งกับของคนอื่นคือคนรอบๆตัวเราทั้งนั้นแต่ไม่ได้ลืมไปยุ่งกับตัวเราเอง
ถูกต้องค่ะเพราะเหตุว่าจริงๆแล้วนะคะเราคิดนึกจิตนี่คิดนึกตลอดเราถึงจะรู้ว่าสมมุติสัจจะเมื่อไหร่เมื่อคิด
เออ
เพราะว่ากำลังเห็นเนี่ยเพียงเห็นเนี่ยยังไม่เป็นเรื่องราวอะไรเลยถ้าไม่คิดต่อจากเห็น ได้ยินปุ๊บนะคะดับไปยังไม่เป็นเรื่องราวอะไรเลยถ้าไม่คิดต่อจากนั้นแต่ว่าสิ่งต่างๆพวกนี้เกิดดับเร็วมากแต่จิตคิดนึกสืบต่ออยู่เรื่อยๆ
มันก็จะสร้างเหตุต่อไปว่าดีไม่ดีชอบไม่ชอบ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราที่คุยคุยกันมาเป็นกึ่งชีวิตนี่ก็คือค่อนของชีวิตนี่ก็คือเราไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นซะส่วนใหญ่เลย ผมขยายความนะครับ
ถูก
เน้นเน้นแล้วก็ชอบไปยุ่งว่าเออโน่นผิดโน่นเพ่งโทษคนโน้นคนนี้แต่ลืมเพ่งโทษ ในจิตของตัวเอง
คงไม่ปฏิเสธนะคะว่าทุกคนต้องเห็นแล้วก็มีความคิดเรื่องบุคคลต่างๆเป็นของธรรมดาแน่นอนแต่อย่าคิดวิจารณ์หรือว่าคิดถึงว่าทำไมเขาเป็นคนเลวอย่างนี้เมื่อไหร่เขาจะเป็นคนดีอย่างนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปทำอะไรได้นะคะถ้าจะเกื้อกูลอนุเคราะห์คือให้เขาเกิดปัญญา แต่ถ้าตราบใดที่เขาไม่มีปัญญาเขาก็เป็นอย่างนี้ใครก็เป็นอย่างนี้ทุกคนเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเรามีปัญญาถึงระดับไหนถ้าเรายังมีน้อยอยู่ก็มีปัญญาเพิ่มขึ้นนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงใยเรื่องคนอื่นนอกจากว่าเราก็จะคิดถึงเขาเนี่ยคิดแต่คิดด้วยเมตตาได้ แทนที่จะคิดเป็นอกุศลอย่างแต่ก่อน แต่ก่อนนี้เราไม่ได้รู้เรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องรูปเราไม่รู้เรื่องธรรมะมีแต่ความเป็นคน แต่ถ้าเรารู้แล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีคนเลย ชื่อคนทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องนึกถึงแต่มีจิตเจตสิกรูป และจิตเจตสิกที่สะสมกันมาเนี่ยหลากหลายต่างกันไม่มีใครอยากมีอกุศลเลยทุกคนพยายามดิ้นรนแสวงหาที่จะไม่ให้เป็นอกุศลแต่ถ้าไม่ได้ศึกษาพระธรรมจริงๆนะคะทุกคนก็เพียงแต่ไปหาวิธีซึ่งมันไม่ใช่วิธีและก็เข้าใจว่าเป็นวิธี เพราะเหตุว่าผู้ที่บอกไม่ใช่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ศึกษาธรรมะของพระองค์เพราะฉะนั้นก็วิธีนั้นก็ใช้ไม่ได้นะคะแต่ทีนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าธรรมะคือธรรมะที่เราเคยเห็นเป็นคนเนี่ยพอเริ่มเข้าใจว่าเป็นจิตเจตสิกคนไม่ดีเนี่ยเราสงสารไหม หรือเราไปคิดว่าเมื่อไหร่เขาจะดีหรือเขาจะทำยังไงจะดีนั่นเรื่องที่เราทำไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่ถ้าเรามีเมตตาถึงกาละที่จะอนุเคราะห์ให้เขาเกิดปัญญาได้เราทำ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไป คิดไม่ดีกับเขาใจเราก็สบาย เพราะฉะนั้นสุขทุกข์เนี่ยอยู่ที่จิตนี้ค่ะขณะใดที่เป็นกุศลขณะนั้นไม่เป็นทุกข์แต่พอจิตเป็นทุกข์เรารู้เลยว่าจิตนี้เป็นอกุศล